จิตอยู่กับความว่าง จิตอยู่กับความว่าง จิตก็ไม่ต้องกังวล จิตไม่ต้องกังวลที่จะคิด เพราะว่าถ้าจิตอยู่กับความคิดนี่คิดเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างพยาบาทเบียดเบียนบ้าง เป็นเนกขัมมะเป็นเมตตากรุณาบ้าง ซึ่งทำให้ จิตนั้นอยู่กับความคิดแล้วก็จะดิ้นรน ทั้งหนีทั้งสู้ สมมติว่าจิตอยู่กับความคิด ก็จะไปใน กุศลอกุศลบ้างซึ่งความคิดมันก็ไม่เที่ยง จิตก็เลยต้องอยู่กับความว่างนะครับ จิตอยู่กับความว่างถ้าจิตไปอยู่กับสัญญา กามพยาบาทวิหิงสาเนกขัมมะเมตตากรุณา ซึ่งก็ไม่เที่ยงอีกเหมือนกันเกิดดับอีกเหมือนกัน จิตก็จะไม่นิ่ง ครับไม่นิ่ง จิตก็จะเศร้าหมองไปถ้าไปอยู่กับความคิดจิตก็จะเศร้าหมองจิตไปอยู่กับสัญญาต่างๆจิตก็จะหวั่นไหว จิตอยู่กับความว่างนะครับไม่เศร้าหมองไม่หวั่นไหว จิตไม่อยู่กับเวทนาเพราะถ้าอยู่กับเวทนานี่มันเกิดความ สุข ทุกข์ พอใจไม่พอใจดีใจเสียใจ ซึ่งการที่จิตไปอยู่กับ เวทนาเนี่ยทำให้เกิดตัณหาง่าย นะครับเกิดตัณหา และเกิดตัณหาแล้วเป็นทุกข์นะครับดิ้นรนแสวงหาปรุงแต่งไม่จบไม่สิ้น ท่านก็เลยให้จิตอยู่กับความว่างนะครับเพราะว่า เวทนานั้นไม่เที่ยงจิต อยู่กับความว่างนะครับ เมื่อจิตอยู่กับความว่างแล้วก็ให้รู้สึกตัว นะครับ รู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าจิตไปอยู่กับความคิดมันก็จะขาดความรู้สึกตัวขาดสติสัมปชัญญะ มันก็จะปรุงแต่งไป ไม่จบไม่สิ้นในสัตว์บุคคลวัตถุธรรมชาติต่างๆ นะครับ ท่านก็เลยให้เรากลับมาให้จิตอยู่กับความว่าง เมื่อจิตอยู่กับความว่าง ก็ไม่ปรุงแต่งไปในกามพยาบาทวิหิงสา ในในสัญญา ต่างๆในเวทนาต่างๆซึ่งการที่จิตอยู่กับความว่างเนี่ยมันก็ทำให้ จิตนั้น มีเครื่องอยู่ที่มั่นคง บริสุทธิ์สว่างสงบเย็น เพราะจิตเวลาได้อยู่กับความว่างแล้วมันเย็นนะครับไม่เร่าร้อนครับไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึก ไม่เหมือนไปอยู่กับความคิดเดี๋ยวก็มีอารมณ์กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลง นะครับเดี๋ยวก็รู้สึกดีไม่ดี เสียความรู้สึก อยู่กับความคิดแล้วจะเป็นอย่างนั้นมีความรู้สึกมีอารมณ์อยู่ตลอดเวลา จิตก็จะฟุ้งซ่านจิตก็จะเล่าร้อน จิตก็จะไม่สงบ ท่านก็เลยให้เอาจิตอยู่กับความว่างจิตจะได้สงบ เย็น บริสุทธิ์ ผ่อนคลาย จิตจะได้ ร่าเริงแจ่มใส จิตจะยิ้มได้ นั่นจิตจะยิ้มได้ แต่ถ้าจิตอยู่กับความคิดยิ้มไม่ออกนะครับมันตึงมันเครียด นะครับมันวิตกจริตนะครับ มันจะมีราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตวิตกจริต มากับความคิดหมดจริตทั้งหลายเนี่ย ราคะโทสะโมหะวิตกศรัทธาปัญญาเนี่ยมากับความคิดหมดก็เลยละจริตโดยการอยู่กับจิตอยู่กับความว่างเป็นการละจริต ก็เลยไม่ต้องปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปปฏิบัติตามจริตเพื่อจะละราคะโทสะโมหะหรือว่าปฏิบัติธรรมเพื่อจะ ไปเจริญศรัทธาปัญญานะครับไม่ต้อง ก็อยู่กับ จิตอยู่กับความว่างนะครับตัดจริตทั้งหกได้นะครับ เมื่อตัดจริตทั้งหกได้ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียด ที่เราเครียดเราเป็นทุกข์นะครับ มีกิเลสครอบงำมี กรรมที่ต้อง บริหารมีวิบากที่จะต้องรับผลเนี่ยก็เพราะว่า จิตไม่อยู่กับความว่างนี่แหละ จิตอยู่กับความว่างนะครับถ้าเราดูจิตจิตเฝ้าดูจิตจิตเกิดดับแล้วก็อยู่กับความว่างไม่กังวลไม่เครียดไม่วิตก นะครับเมื่อจิตอยู่กับความว่างนะครับ ไม่ไปกับสัญญาสังขาร เวทนา จิตก็อยู่กับความว่างนะครับไม่ไปปรุงแต่งอยู่กับรูปนะครับรูปสวยไม่สวยงามไม่งามดีไม่ดีสูงต่ำดำขาวอ้วนผอม น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนาน่าใคร่ไม่น่าใคร่ไม่น่ายินดี จิตอยู่กับความว่างปุ๊บก็ไม่เป็นไปกับรูปเพราะรูปเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดขัดเคือง นะพูดคิดทำอยู่กับรูป ก็เลย ไม่หลุดพ้นสักที จิตอยู่กับความว่างนะจิตคือธาตุรู้รู้อยู่กับความว่าง เมื่อจิตอยู่กับความว่างแล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะครับ จิตอยู่กับความว่างแล้วไม่ต้องกังวล เพราะถ้าอยู่กับรูปรูปก็ไม่เที่ยงเกิดดับว่ารูปเป็นสังขาร อยู่กับเวทนาก็ไม่เที่ยงเกิดดับ ครับเพราะเป็นสังขารอยู่กับสัญญาไม่เที่ยงเกิดดับเป็นสังขารหมดอยู่กับความคิดสังขารก็เป็นสังขารอีกไม่เที่ยงเกิดดับอีก อยู่กับความว่างความว่างที่เป็นนิพพานเป็นสุญญตา นะครับ ก็เลยไม่เกิดไม่ดับนะครับอยู่กับความไม่เกิดไม่ดับไม่ต้องปรุงแต่งไม่มีอะไรให้ยินดีพอใจเพลิดเพลิน นะครับอาศัยเป็นวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ ระหว่างที่ธาตุขันธ์นะยังไม่แตกดับไปกับดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ จิตอยู่กับความว่างนะครับไม่ต้องเสพกามไม่ต้องเสพเกียรติไม่ต้องเสพกินไม่ต้องเสพติดวัตถุกามกิเลสกาม นะครับไม่ต้องดิ้นรนแสวงหา วัตถุธาตุ เพราะว่าจิตอยู่กับความว่างแล้ว มันก็เป็นนิพพานแล้วนะครับ เป็นความหลุดพ้น เป็นความไม่ต้อง คอยละคอยระวังคอยเจริญรักษาอะไร จิตอยู่กับความว่างนะครับ ความว่างจะเป็นเครื่องรักษาจิตแทน ทำให้จิตนั้นไม่ต้องไป ดิ้นรนไปแสวงหา กาม นะครับ ไม่แสวงหาความยินดีพอใจเพลิดเพลิน เพราะทุกครั้งที่เรายินดีพอใจเพลิดเพลินเนี่ยเป็นเพราะความคิดนำทางสัญญา นะเวทนา ซึ่งมันก็ทำให้เกิดภพชาติ จิตอยู่กับความว่างนะครับ จิตอยู่กับความว่าง นะครับ ก็ไม่ติด นิมิต ไม่ติด ภายในภายนอกนะครับ ไม่ติด จิตอยู่กับความว่างก็ โล่งนะครับ สมองก็โล่ง จิตใจก็ปลอดโปร่ง สุขภาพก็เบาสบาย เบาตัว เพราะว่าไม่เอาจิตไป ฝังอยู่ในกาย ไม่เอาจิตไปฝังอยู่ในเวทนาในสัญญาสังขาร จิตอยู่กับความว่างนะครับ จิตไม่ดิ้นรนไปดูไปฟังไปดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส นะครับ เพราะว่าจะดูฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัสเรื่องราวต่างๆ เท่าไหร่ก็ตาม มันก็แค่เกิดดับ มันก็แค่สังขารที่ไม่เที่ยง สังขารที่เป็นทุกข์ สังขารที่ไม่มีตัวตน นะครับ ไม่ว่าเราจะไป ดู นะครับ ภัยธรรมชาติ ดูสัตว์ สังขาร ชีวิตที่กำลังเกิดแก่เจ็บตาย หรือว่าภัยธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวก็ตั้งอยู่ระดับไป ซึ่งโลกนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ โลกร่างกายจิตใจแล้วโลกธาตุ มันก็ไม่เที่ยงเกิดดับ มันเป็นทุกข์ในตัวมันเอง มันก็ต้องเปลี่ยนแปลง เรามาอาศัยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และความเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเปลี่ยนแปลงไปด้วย ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งคือนิพพานนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องเป็นทุกข์ นะครับ ก็จิตอยู่กับความว่าง สุญญตา นะครับ เมื่อจิตอยู่กับความว่าง แม้จะต้องแตกสลายไปก็นิพพาน ครับ วิญญาณก็เมื่อธาตุขันธ์อายตนะแตกไปวิญญาณก็ดับ ก็ว่าง ก็นิพพาน ก็หมด ภพหมดชาติ ที่จะไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปลังไปอาศัยภพภูมิต่างๆ ไม่มี แต่ก่อนนิพพานเราต้องนิพพานก่อนนี่แหละปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ เราต้องนิพพานก่อนวิญญาณใจจิตต้องอยู่กับความว่างให้ได้ก่อน เมื่อจิตอยู่กับความว่างแล้วก็ไม่กังวลที่จะ ปรุงแต่ง นะครับ ระงับจิตตสังขารได้ ครับมีจิตจิตไม่ปรุงแต่งสังขาร ระงับเวทนาได้ ระงับสัญญาได้ นะครับ เป็นสัญญานิโรธเป็นเวทนานิโรธได้ดับเวทนา ดับจิตตสังขารการปรุงแต่งได้ ดับรูปทั้งรูปภพนะครับมาภพรูปภพอรูปภพได้ ตัดสังโยชน์ได้นั่นเองนะครับทั้งกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เป็นสังโยชน์ทั้งสิบได้ ก็พ้นเป็นพระอรหันต์คืนสู่ความว่าง ซึ่งทุกคนก็ ตัวตนที่แท้จริงคือความว่าง นะครับแต่เรามัวแต่ ยุ่ง นะครับอยู่กับรูปกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกับขันธ์ทั้งห้า กับธาตุขันธ์นะ ก็เลยมีสัตว์มีบุคคลมีตัวตนเราเขา ถ้าจะอยู่กับความว่างแล้วไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเรา นะครับ มีแต่ธรรมชาติที่ เป็นกรรมเก่านะครับรูป มีความแก่เจ็บตายไปก็ธรรมดามีความหิวกระหายก็ธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือมันไม่ห่วง ไม่ห่วงรูปไม่ห่วงเวทนาไม่ห่วงสัญญาไม่ห่วงสังขาร เพราะว่ารูปก็จะเป็นรูปที่ปราศจาก เจ้าของเวทนาก็ไม่มีเจ้าของสัญญาก็ไม่มีสังขารก็ไม่มีเจ้าของ เพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วเพียงแต่ อุปทานเอาเวลาเราเกิดมาแค่นั้นเองทีนี้เรารู้สึกรู้สารู้ความรู้เรื่องแล้วได้ศึกษาธรรมะได้ฟังธรรมะแล้วก็เข้าใจว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็ปล่อย ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น นะครับเราก็คือความว่างก็ อยู่กับความว่างไปนะ แต่ระหว่างที่ยังไม่แตกไม่สลายเนี่ยก็จิตก็อยู่กับความว่าง อย่าไปอยู่กับ รูปกับเวทนาสัญญาสังขารเพราะมันมัน มันเปลี่ยนตลอดมันทุกข์ตลอดเราเฝ้าดูมาหลายภพหลายชาติแล้วมันเป็นอย่างนั้นก็เลยต้องปล่อยวางเบื่อหน่ายคลายความยินดีพอใจเพลิดเพลิน สลัดสละละคลาย ถอนอุปทาน ถอนอวิชชาถอนตัณหาถอนทิฏฐิ ในธาตุขันธ์นะ จิตอยู่กับความว่างครับจิตอยู่กับความว่าง จิตอยู่กับความว่างนะครับจิตอยู่กับความว่าง เมื่อจิตอยู่กับความว่างแล้วก็หมดห่วง อันนี้สำคัญหมดห่วงหมดความกังวลหมดความเครียด เมื่อจิตอยู่กับความว่างนิวรณ์ครอบงำไม่ได้ไม่ทำทุจริตไม่มีนิวรณ์ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปไม่ประมาท นะครับ แล้วก็ เป็นกุศลตลอดนะครับไม่มีนิวรณ์ครอบงำ นะครับนี่คือสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเรามีความละอายเกรงกลัวต่อบาปเรามีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ไม่มีทุจริต แล้วก็ไม่มีนิวรณ์ทั้งห้า นะครับ มันก็ สบายนะครับก็เย็นดี ก็สงบดี นะครับ ก็บริสุทธิ์ดี ก็โล่งโปร่งเบาสบาย ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ไม่มีในจิต นะก็เลยว่างตลอด จิตอยู่กับความว่างครับ จิตอยู่กับความว่าง นั่งสมาธิก็อยู่ในสุญญตาสมาธิ กับจิตอยู่กับความว่างจะนอนก็ว่าง ยืนก็ว่างเดินก็ว่างหลับก็ว่างตื่นก็ว่างจิตอยู่กับความว่าง ครับจิตไม่ส่งนอกไม่ส่งใน นะครับ จิตไม่ส่งนอกส่งในนะครับ จิตอยู่กับความว่าง ไม่มีการไปการมาไม่มีการขึ้นการลงการเข้าการออกไม่มีการเจริญการเสื่อมการดับ จิตอยู่กับความว่าง ก็สบายดี นะครับจิตอยู่กับความว่างนะเมื่อจิตอยู่กับความว่างแล้วมันไม่ติดนะเพราะว่าในความว่างในจิตนั้นไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนอยู่แล้วมันไม่ติดไม่ยึดไม่ถือ นะครับเพราะได้ฟังได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติมาจน เบ็ดเสร็จสำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วนะครับก็เลยไม่มีอะไรติดอะไรไม่มีอะไรยึดอะไร นะครับนิพพานอยู่แล้วว่างอยู่แล้วไป จิตอยู่กับความว่างนะครับเป็นกุศลตลอด นะครับ เป็นความดีนะครับไม่ร้ายนะครับอารมณ์ไม่ร้ายความรู้สึกไม่ร้าย นะครับจิตใจไม่ร้ายนะครับจิตใจดีความรู้สึกดีอารมณ์ดีตลอด เพราะจิตอยู่กับความว่างเพราะไม่มีความคิดมาก่อให้เสียอารมณ์ให้เสียความรู้สึกให้เสียใจ นะครับไม่มีความคิดคำพูดการทำพฤติกรรม มาทำให้เสียสมาธิเพราะจิตอยู่กับความว่างจะไม่เสียสมาธิ นะครับไม่ทุจริตไม่เสียสมาธินะครับไม่ขาดสติไม่ขาดความรู้สึกตัวไม่ประมาทมีสติมีสมาธิ มีความสว่างไสวอยู่ตลอดเวลา นะครับ มารก็ครอบงำไม่ได้นะครับ จิตอยู่กับความว่างก็ไม่ต้องมีผลประโยชน์ไม่ต้องมีรายรับรายจ่ายไม่มีผลดีผลร้าย ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีเวรไม่มีกรรม ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูไม่มีศิษย์ไม่มีอาจารย์ ไม่มีอะไรกับอะไรไม่เป็นอะไรกับอะไร ไม่ได้อะไรกับอะไร จิตอยู่กับความว่าง นะครับก็เลยไม่มี พันธะ ไม่มีภาระทางใจ จิตอยู่กับความว่างก็เป็นบุญตลอดแล้วครับทีนี้กุศลตลอดเป็นความดีตลอด จิตอยู่กับความว่างจิตอยู่กับความว่าง จิตอยู่ความว่าง ต้องข้างตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยนอ่อนน้อม มันก็ดีอย่างนี้แหละครับ จิตอยู่กับความว่างนะครับจิตอยู่กับความว่าง ไม่มีอะไรมันทำให้หวาดกังวลวิตกกลัวห่วง สงสัยลังเลสับสนไม่มีนะครับ จิตอยู่กับความว่าง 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 ดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ